ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีเมษคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณโคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนเมษแบบนี้นะครับส่งผลทำให้ชาวราศีเมษมีจุดของความสำเร็จเป็นอย่างดีหรือว่านะครับชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้จะสามารถขับเคลื่อนไปได้ด้วยแรงใจแรงกายอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวแหละครับเพราะว่าอังคารนะครับหรือดาวเจ้าเรือนตัวเองได้ตำแหน่งที่แข็งแรงเข้มแข็งนั่นหมายความว่าครับตัวของคุณมีแรงผลักดันชีวิตตัวของคุณมีแรงก้าวไปมีแรงที่พร้อมต่อสู้พร้อมฝ่าฟันอย่างเต็มที่และนอกจากนั้นครับดาวอังคารยังเป็นตัวแทนของคำว่าขยันอดทนและก็เข้มแข็งอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวนะครับอังคารมากุมลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นเกษตรจะส่งผลทำให้นะครับชาวราศีเมษมีจุดของความอดทนแข็งแรงเข้มแข็งพร้อมต่อสู้พร้อมฝ่าฟันกับทุกๆอุปสรรคไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวแหละครับแต่ก็ต้องนะครับเตือนนิดนึงครับเพราะว่าอังคารที่อยู่กับพระราหูนะครับก็สื่อถึงดวงดาวแห่งโมหจริตหรือดวงดาวที่นะครับอาจจะทำให้คุณนะครับรุ่มร้อนได้ใจร้อนได้คิดเร็วได้นะครับทำให้นะครับอาจจะเกิดการผิดพลาดนะครับจากการคิดที่ด่วนได้นะครับหรือบางทีก็จะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้อาจจะรู้สึกหงุดหงิดได้ง่ายเช่นเดียวกันส่งผลทำให้นะครับในช่วงเวลานี้มันมีความรุ่มร้อนในหัวใจทั้งแรงกายและแรงใจเกิดขึ้นนั่นเองครับและนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าอังคารได้ตำแหน่งที่แข็งแรงนะครับนั่นหมายความว่าชีวิตของชาวราศีเมษนะครับจะมีรูปแบบของการที่เรียกว่าถ้าเกิดจะเกิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่อุปสรรคอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถพร้อมต่อสู้และก็ฝ่าฟันกับทุกๆอุปสรรคให้ผ่านไปได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่อิทธิพลของอังคารนะครับที่ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีจะอยู่กับคุณจนถึงวันที่ 9 สิงหาเท่านั้นนะครับเพราะว่านะครับในวันที่ 9 สิงหาคมเวลา 4:32 น.อังคารจะยกออกจากเมษแล้วก็ย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของพฤษภนะครับซึ่งอังคารณตำแหน่งพฤษภจะได้ตำแหน่งเป็นประนะครับจากก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรพอย้ายเข้าพฤษภเป็นประนั่นหมายความว่าครับตัวของคุณจะเริ่มอ่อนแอลงอ่อนแรงลงแรงกายแรงใจก็จะเริ่มนะครับรู้สึกว่าถดถอยมากขึ้นกว่าเดิมครับตัวของคุณนะครับจะรู้สึกว่าช่วงเวลานี้อาจจะไฟตกไฟ drop ลงไปได้เช่นเดียวกันครับแต่อย่างน้อยๆครับอังคารที่อยู่ณตำแหน่งนี้ก็ยังติดตำแหน่งของราชาโชคอยู่หรือมีเรื่องราวของสิ่งดีๆที่ปรากฏอยู่คือเรียกว่านะครับก็ยังมีความโชคดียังมีความเฮงอยู่ในตัวของชาวราศีเมษได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่ที่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการที่อังคารย้ายเข้าไปร่วมเรือนกันกับดาวมฤตยูอันนี้ก็ต้องหมายถึงว่านะครับอาจจะเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณมีการหักเห พลิกผันชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งอิทธิพลอย่างที่เคยบอกในครั้งที่แล้วนะครับการย้ายของมฤตยูในการที่กุมลัคนาแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนพฤษภนะครับมันหมายความว่าชาวราศีเมษได้พ้นเวรกรรมหรือนะครับได้หลุดพ้นแล้วจากดาวมฤตยูทำให้ตัวของชาวราศีเมษเองครับมีจุดของการโล่งขึ้นทำอะไรต่างๆก็จะเริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับและอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอังคารเองประกบคู่กันกับดาวมฤตยูแบบนี้ยิ่งนะครับกระตุ้นให้ชาวราศีเมษนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับอาจจะยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ายังเหนื่อยอยู่เพราะเนื่องจากดาวประจำตัวยังอ่อนแอหรือตำแหน่งเป็นประนั่นเองครับส่งผลทำให้ในช่วงเวลานี้นะครับแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าทางคุณสักเท่าไหร่หรือการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะยังดูแล้วมีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีเมษได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีเมษก็คือดาวเสาร์ครับการที่ดาวเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนตัวเองแบบนี้ครับเรียกได้ว่านะครับอิทธิพลของการงานของคุณมีความมั่นคงอยู่แต่เนื่องจากว่านะครับดาวเสาร์ของคุณโคจรวิปริตหรือโคจรพักองศามาตั้งแต่วันที่6มิถุนายนจนบัดนี้นะครับก็ยังติดวิปริตอยู่หรือเรียกว่ายังโคจรเดินถอยหลังไม่เป็นธรรมชาตินั่นเองครับส่งผลทำให้การงานของชาวราศีเมษเองอาจจะไม่ค่อยมีความก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะครับหรือเรียกว่าการงานของคุณอาจจะยังเจอจุดของการสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้ยิ่งฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นดาวพระอาทิตย์ที่โคจรอยู่นะครับในเรือนกรกฎเล็งกันแบบนี้ยิ่งกดดันทำให้การงานของคุณมีปัญหาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดอิทธิพลด้านดีของอาทิตย์เองนะครับก็ยังสื่อถึงมาจากภพปุตตะปุตตะคือเกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นหมายความว่าครับในเรื่องราวของชีวิตใหม่อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใครคาดหวังงานใหม่ใครคาดหวังธุรกิจใหม่ก็อาจจะได้ไอเดียใหม่ๆหรือเกิดเรื่องราวของการที่คิดอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆปรากฏขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเหมือนที่อย่างที่บอกแหละครับว่าในช่วงเวลาจังหวะที่มฤตยูเปลี่ยนแปลงย้ายเรือนนะครับนั่นหมายความว่าครับอิทธิพลนี้จะส่งผลหรือจะเข้าไปถึงชาวราศีเมษให้รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงหรือนะครับให้รู้สึกว่าคุณนะครับอยากจะขับเคลื่อนชีวิตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองครับในสิ่งใหม่ๆและยิ่งนะครับอิทธิพลของดาวงานเจออาทิตย์เข้ามาเพ่งเล็งนะครับก็ยิ่งส่งผลทำให้นะครับมีแรงใจแรงกายแรงกระตุ้นทำให้คุณเกิดอยากเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของตัวเองหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่จะต้องก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่อย่างที่บอกแล้วครับว่าณปัจจุบันนี้ดาวเจ้าเรือนประจำตัวของคุณเองยังโคจรเป็นปลาหรือยังอ่อนแออยู่นะครับเอาแน่เอานอนยังไม่ค่อยได้แต่ก็ยังดีครับอย่างที่บอกไปว่ายังติดตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่ายังขับเคลื่อนไปได้ยังมีโชคดีอยู่ยังมีโชคช่วยแบบฟลุกๆได้อยู่นั่นเองและก็อีกอย่างนะครับการที่ดาวเสาร์เจออิทธิพลของดาวอาทิตย์นะครับเพ่งเล็งกันแบบนี้เสาร์นะครับเป็นดาวแห่งธาตุไฟ อาทิตย์ก็เป็นดาวแห่งธาตุไฟมาเจอกันเพ่งเล็งกันแบบนี้ไฟเจอไฟร้อนแรงรุ่มร้อนมีเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะร้อนหรือเดือดร้อนเกิดขึ้นได้แต่ก็มันก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าความเดือดร้อนความรุ่มร้อนนั้นมันหมายความว่ารุ่มร้อนอยากจะเปลี่ยนแปลงและก็รู้สึกว่าชีวิตอยากต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับจากอิทธิพลของภพเรือนของอาทิตย์มาจากปุตตะนั่นเองซึ่งในวันที่ 17 เวลา 20:46 น.นะครับดาวอาทิตย์ของคุณจะยกโคจรออกมาจากกรกฎที่ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนะครับเข้าไปสู่ในเรือนของราศีสิงห์นะครับเรียกได้ว่าพระอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนสิงห์คืออาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายความว่าครับพระอาทิตย์ของคุณหรือดาวอาทิตย์ของคุณจะได้ตำแหน่งที่แข็งแรงมากนะครับมันจะส่งผลทำให้คุณมีจิตใจรุ่มร้อนเกิดขึ้นในความสำเร็จนะครับเพราะว่าภพเรือนของราศีสิงห์เป็นภพเรือนของปุตตะปุตตะแปลว่าเกณฑ์การได้เริ่มต้นเกณฑ์การริเริ่มสร้างสรรค์หรือเรื่องราวสิ่งใหม่ๆปรากฏขึ้นนั่นเองครับยิ่งอิทธิพลของพระอาทิตย์ที่ไปอยู่ในเรือนสิงห์แบบนี้นะครับยิ่งโคจรเข้าไปได้ตำแหน่งร่วมกันกับดาวพุธนะครับเท่ากับว่านะครับจะเกิดเรื่องราวที่ส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการที่ตัวของชาวราศีเมษเองมีความรุ่มร้อนแบบเป็นเหตุแบบเป็นผลเรียกว่าดาวคู่นี้เมื่อมาอยู่ร่วมกันได้ตำแหน่งเป็นดาวคู่วิชาการนะครับส่งผลลัพธ์ทำให้นะครับในช่วงเวลานี้ชาวราศีเมษจะเริ่มคิดแบบมีเหตุมีผลมากขึ้นกว่าเดิมและนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าพุธกับอาทิตย์อยู่ณเรือนสิงห์เกณฑ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นหมายความว่าครับชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะได้เริ่มต้นหรือมีเกณฑ์การที่คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นหรืออย่างน้อยๆแนวความคิดที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็จะมีเกิดขึ้นให้คุณได้รู้สึกรุ่มร้อนได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในเดือนนี้ของคุณในเรื่องของการงานถือว่านะครับการงานมีรูปแบบของชีวิตที่ดีขึ้นและนอกจากนั้นครับการย้ายของดาวอาทิตย์ที่หลุดออกไปจากการที่เล็งกันกับดาวเสาร์จุดนี้นะครับยิ่งจะส่งผลทำให้การงานของคุณเริ่มมีความราบรื่นเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจุดของอุปสรรคปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายการงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่ 17 สิงหาคมนั่นเองครับจึงเรียกได้ว่านะครับการงานของคุณในครึ่งเดือนแรกอาจจะดูติดขัดนิดนึงอาจจะดูมีเรื่องราวอุปสรรคและปัญหาเข้ามานิดนึงแต่พอหลังจากวันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไปทุกๆอุปสรรคของคุณก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับเหตุการณ์ต่างๆเรื่องการงานของคุณก็จะเริ่มดีขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวของการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีเมษก็คือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรได้ตำแหน่งนะครับเป็นจุลจักรอยู่ณเรือนของราศีมิถุนแบบนี้เรียกได้ว่าดาวศุกร์นะครับยังมีแรงขับเคลื่อนในเรื่องราวของนะครับการเงินของคุณเป็นอย่างดีเพราะดาวศุกร์คือตัวแทนของด้านการเงินนั่นเองและนอกจากนั้นอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวการเงินของคุณโคจรอยู่ในมิถุนมิถุนเป็นภพเรือนของสหชะเรียกว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะครับถ้าเกิดยังมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคนหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับคนก็จะมีจุดของความสำเร็จเป็นอย่างดีครับหรือเรียกได้ว่าผู้คนยังให้การนับถือ ให้การนะครับช่วยเหลือ support ธุรกิจของคุณเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งนะครับหลังจากวันที่ 8 สิงหาคมนะครับดาวศุกร์ของคุณจะยกออกไปนะครับจากเรือนของมิถุนเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎในเวลา 23:55 น.และก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคเรียกได้ว่าดาวศุกร์ณเรือนนี้ติดตำแหน่งราชาโชคคือความโชคดีคือเรื่องราวของการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆได้ด้วยเช่นเดียวกันและก็การที่ดาวศุกร์นะครับโคจรไปอยู่ในเรือนกรกฎกรกฎเป็นเรือนธาตุน้ำดาวศุกร์มาจากดาวธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำกลมกล่อมกันเป็นอย่างดีครับจึงทำให้นะครับเรื่องการเงินของคุณนะครับจะเริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมครับมีเกณฑ์การที่คุณจะได้โชคลาภแบบฟลุกๆได้ด้วยตามตำแหน่งของดวงดาวที่เรียกว่าเป็นตำแหน่งของราชาโชคนั่นเองครับแต่ครับการที่จะได้มาอาจจะมีเรื่องราวของการกดดันหรืออาจจะต้องมีจุดของการผ่านอุปสรรคอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะเนื่องจากว่าครับดาวศุกร์จะเจอกับคู่ศัตรูอย่างดาวเสาร์เพ่งเล็งกันนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของการที่ดาวศุกร์เจอดาวเสาร์เข้ามามีอิทธิพลของการนะครับเล็งกันอยู่แบบนี้ก็มีเรื่องราวของการอึดอัดกดดันก่อนที่คุณจะได้เจอทางออกเจอทางลอดที่ดีขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณมาได้นั่นเองจึงเรียกได้ว่าครับการเงินของชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคมนี้ถือว่านะครับคุณเอาตัวรอดไปได้แม้ว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นก็ตามนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีเมษจะเป็นดาวเจ้าเรือนดวงเดียวกันกับดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะครับก็คือดาวศุกร์นั่นเองฉะนั้นครับการที่ดาวศุกร์นะครับก่อนหน้านี้โคจรไปอยู่ในเรือนของมิถุนนะครับและได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะครับก็ถือว่าความรักของคุณนะครับยังขับเคลื่อนไปได้อยู่นะครับความรักนะครับก็อาจจะมีเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันบ้างบาดหมางกันบ้างนะครับหรือนะครับอาจจะมีจุดของการที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างก็ตามนะครับแต่สุดท้ายก็ยังมีจุดของการที่เข้าใจกันได้อยู่นะครับเพราะว่าจุลจักรอาจจะเป็นเรื่องราวของอุปสรรคแต่คุณก็สามารถฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆไปได้นั่นเองครับก็ถือว่านะครับความรักของคุณในช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่8สิงหายังเป็นไปในทิศทางที่อาจจะไม่ค่อยมีความสุขมากนักแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหายมากนักเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนะครับหลังจากวันที่8สิงหาคมเวลา 23:55 น.ดาวศุกร์ของคุณจะโคจรยกออกจากเรือนมิถุนเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎนะครับเรียกได้ว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของธาตุน้ำทำให้นะครับมีจุดของการกลมกล่อมกันเป็นอย่างดีช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์ของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำอย่างกรกฎแบบนี้ทำให้นะครับชาวราศีเมษเริ่มมีนะครับเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเพราะว่าดาวศุกร์เมื่อไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำจะเป็นลักษณะของการกลมกล่อมเกื้อกูลกันนั่นเองครับแล้วก็ยิ่งดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่มีดาวจันทร์ครองเรือนอยู่ด้วยนะครับยิ่งส่งผลลัพธ์ทำให้ชาวราศีเมษมีออร่าจับกันเลยทีเดียวแหละครับในช่วงเวลานี้ นอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวศุกร์อยู่ณเรือนกรกฎยังติดตำแหน่งของราชาโชคส่งผลทำให้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณมีโอกาสที่คุณจะได้รับโชคลาภวาสนาที่ดีหรือได้รับนะครับอะไรที่ดีๆจากคู่ครองของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นเรียกได้ว่าจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับติดขัดอะไรก็แล้วแต่ขอความช่วยเหลือจากคู่ครองก็จะมีโอกาสที่คู่ของคุณจะ support จากเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ก็ยังมีจุดติดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอิทธิพลถึงแม้ว่าตำแหน่งนี้ของดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่ดีนะครับและแถมนะครับยังนะครับได้ตำแหน่งราชาโชคอีกด้วยแต่นะครับการที่ดาวเสาร์เพ่งเล็งดาวศุกร์ถือว่าดาวเสาร์กับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันทำให้นะครับคุณอาจจะเจอเรื่องราวของการอึดอัดกดดันหรือนะครับมีเกณฑ์การที่อาจจะไม่สบายใจอะไรสักอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเกี่ยวกับความรักนั่นเองครับแต่ก็สุดท้ายก็เอาอยู่แหละครับสุดท้ายก็เคลียร์กันไปได้นะครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่รู้สึกนอยรู้สึกเครียดรู้สึกทุกข์กว่าปกติก็แค่นั้นเองเพราะว่าอยู่ในเรือนของจันทร์แบบนี้จันทร์ยิ่งกดให้ดาวศุกร์รู้สึกอิทธิพลเซนซิทีฟนะครับหรือว่ามีลักษณะของการขี้น้อยอกน้อยใจขี้น้อยเกิดขึ้นได้ง่ายเลยทีเดียวครับในช่วงเวลานี้ส่งผลทำให้ความรักของคุณครับอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าน้อยใจแฟนได้หรือคิดมากกับคู่ครองได้แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าห่วงหรอกครับเพราะว่าตำแหน่งของดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ยังได้ตำแหน่งที่ดีอยู่นั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่ยังเป็นโสดอยู่นะครับก็ต้องบอกว่านะครับจุดที่ดีของคนที่ยังโสดอยู่จะเริ่มนะครับเห็นอะไรที่ดีๆหรือความสุขเกี่ยวกับการลุ้นได้กับความโสดของคุณที่จะทำให้คุณได้พบเจอใครแล้วแล้วก็ลุ้นหลังจากวันที่ 8 สิงหาคมนะครับเพราะช่วงเวลานั้นนะครับดาวศุกร์ของคุณอยู่ในกรกฎเรียกว่าติดตำแหน่งของราชาโชคโดยเฉพาะเพศหญิงนะครับจะได้รับหรือได้เรื่องราวดีๆนะครับจากเพศตรงข้ามคือฝ่ายชายของคุณที่จะเข้ามา support หรือได้เจอคนที่ดีเข้ามาสู่คุณได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็มีความขัดแย้งก่อนนะครับหรือเรียกว่ามีความอึดอัดกดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะอย่างที่บอกไปว่าดาวศุกร์ของคุณยังเจอดาวเสาร์เพ่งเล็งกันอยู่นั่นเองครับแต่ก็ลุ้นได้ครับเพราะว่าช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนกรกฎแบบนี้ถือว่าคุณจะมีนะครับเสน่ห์ยั่วเย้าหรือนะครับช่วงเวลานี้นะครับคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับออร่าจะจับเลยทีเดียวหรือทำอะไรก็มักจะดึงดูดให้คนนะครับเข้ามาชอบพอคุณได้ง่ายอย่างมากเลยทีเดียวแหละครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนี้ของชาวราศีเมษถือว่าเป็นเดือนที่ยังโอเคอยู่เลยทีเดียวครับนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานก็ยังมีจุดของการขับเคลื่อนไปได้แม้จะมีอุปสรรคอยู่ก็ตามนะครับแต่ก็สามารถรอดพ้นสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆไปได้อยู่ดีนั่นเองครับการเงินนะครับก็ยังมีจุดของการที่เรียกว่ายังสามารถดำเนินเรื่องราวไปได้อาจจะมีจุดของการแก้ไขบ้างอาจจะมีจุดของการรอคอยบ้างแต่ก็อย่างที่บอกภาพรวมยังขับเคลื่อนไปได้เช่นเดียวกันความรักก็เช่นเดียวกันครับสำหรับชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่ยังพอลุ้นได้เลยทีเดียวครับสำหรับในเดือนนี้ส่วนใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจจะยังมีจุดของความไม่เข้าใจกันอยู่มีเรื่องราวของการกดดันกันอยู่มีเรื่องราวของการนอยกันอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของชาวราศีเมษก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณยังขับเคลื่อนชีวิตไปได้ด้วยดีนั่นเองครับอุปสรรคปัญหาต่างๆแม้จะมีแต่ก็ผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว add ไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ